สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาพ้อกันทำกลางสายแดดพี่น้องเป็นยังจะนั่งกลางแดดดิบ่ฮ้อนบ่บ่ฮ้อนพี่น้องเนื่องจากว่าลมหนาวพัดอยู่จังจังนี่นะครับออกไปทางหนาวพุ่นละนี่ใส่เสื้อกันหนาวนี่นะครับ เอามื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องนะครับนำสารุเอ่อสาระนาลูมาฝากพี่ฝากน้องคือเขานะครับอ่ามีหลายท่านถามเข้ามานะครับว่าในการไปซื้อปุ๋ยเคมีตามท้องตลาดนี่ <coughs> ต้องเลือกสูตรสูงๆไว้บ่ เอ็น พี เค ต้องหนักๆไว้บ่มันจังสิคุ้มเมื่อใส่ลงไปในดินแล้วพืชจังสิได้กินเต็มที่ท่านว่าให้มันล้นซบเหลือปากไปเลยเหลือจังว่าอิ่มว่าซั่นนี่ <laughs> มันแม่นบ่ล่ะ <laughs> นะครับปุ๋ยเคมีสูตรโดยเฉพาะธาตุอาหารยิ่งสูงเท่าไรยิ่งแพงนะพี่น้องนะ นะครับสอบหนึ่งพันเจ็ดพันแปดไปได้บักกันแปดยี่สี่ยี่สี่อ่า เอียงกันล่ะสูตรสูงสูงสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดสิบหกสิบหกสิบหกนั่นพี่น้องเนาะเมื่อมาเทียบใช้กับสูตรสิบหกยี่สิบศูนย์ราคาลดกันตั้งหลายร้อยป่ะ สมมติเราเลือกสูตรสูงๆไว้แมนบ่สั่นเมื่อนี้ก็เลยมาคุยกันพี่น้องนะครับการที่พี่น้องจะไปเลือกสูตรสูงๆเราต้องรู้ซะก่อนว่าพืชเฮากินอาหารหน่อยส่ำใดหลายส่ำใดและแหล่งอาหารของมันได้มาจากไสแน่ว่าซั่นอ่ะพี่น้องจะได้เข้าใจเนาะนะครับ <coughs> อ่ะนะครับพูดถึงแหล่งอาหารของพืชนะครับ ธาตุอาหารพืชมีอยู่สิบเจ็ดธาตุเนาะพี่น้องเนาะอ่านะครับ แต่ว่าตามที่มีอยู่ในปุ๋ยนี่มีแค่สิบสามธาตุได้พี่น้องนะเออมีแค่สิบสี่ธาตุอยู่ในปุ๋ยบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีอย่างก็แล้วแต่ละมีแค่สิบสี่ธาตุแล้วอีกสามธาตุมันไปไสอ่าขวัญใจชาวทุ่งเคยทำคลิปมาแล้วว่าสามธาตุนั้นได้มาฟรีๆพี่ต้องพี่น้องบ่ต้องไปหามาเติมมันมีอยู่ในธรรมชาติมีเพียงพออยู่แล้วพืชมันหากินเองได้ซึ่งสามธาตุนั่นก็คือหนึ่ง ในเอ่อออกซิเจน สอง คาร์บอนหรือคาร์บอนไดออกไซด์สามไฮโดรเจนนะครับซึ่งสามธาตุนี้มีอยู่ในธรรมชาติมีอยู่ไสล่ะหนึ่งอยู่ในน้ำที่เฮาใส่หด สองอยู่ในอากาศสามอยู่ในแสงแดดนะครับเบิดบ่เป็นซุ่มนี่ นะครับพี่น้องบ่ต้องไปหามาเติมถ้าหากมีบริษัทมาประกาศขายมีออกซิเจนสำหรับพืชขายมีคาร์บอนสำหรับพืชขายพี่น้องบ่ต้องไปซื้อโอ้ยบ่ซื้อดอกมาตัวในอากาศมืดบ่อยากเศร้าทุ่งว่าซั่นว่าแม่นครับพี่น้องแล้วก็เป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณหลายพร้อมสามตัวนี่ ซึ่งเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือเฮาบ่ได้ซื้อ พืชมันต้องการถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ บ่ได้พี่น้องธาตุอาหารนั้นธรรมชาติธาตุอาหารฟรีนี่แบ่งเป็นไฮโดรเจนสี่เอ่อแบ่งเป็นออกซิเจนออกซิเจนอากาศสำหรับหายใจนี่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์เอาไปเป็นพลังงานในการสังเคราะห์แสงในการปรุงอาหารนี่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีก หกเปอร์เซ็นต์ คือธาตุไฮโดรเจนนะครับพี่น้องซึ่งก็มีอยู่ในน้ำมีอยู่ในอากาศมีอยู่ในแสงแดดที่แล้วนะครับ พี่น้องบ่ต้องไปซื้อมาเติมฟรีตัวนี้พืชต้องการหลายต้องการสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้สามอย่างนี่นะครับอีกสิบสามอีกสิบสี่ธาตุต่อมานี่พืชต้องการเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับจะเทียบใส่กันจะเห็นว่าหน่อยโพดหน่อยหน่อยอีหลีนะครับแต่ว่าจำเป็นว่าอันน้อยๆเนี่ยถึงจะหน่อยแต่ก็ขาดบ่ได้เด้นะครับซึ่งก็แยกมาเป็นอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมบ่พี่น้องนะครับอาหารหลักกับ เอ็น พี เค นะครับพี่น้องนะครับ ไอไอสิบสิบสี่ธาตุเนี่ยพืชต้องได้จากปุ๋ยได้จากดินได้จากสิ่งที่เขาเติมเข้าไป มันมันหากินเองไม่ได้นี่ นะครับถึงจะมีในธรรมชาติแต่ก็มีหน่อยบ่พอ นะครับต้องเติมนะครับ เขาเจ้าวิจัยมาว่าต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับอาจจะต้นน้อยต้นใหญ่สับได้ไม่รู้หรอกเพื่อว่าต้นไม้ต้นหนึ่งว่าสั่นภายในหนึ่งปีนี่จะกินธาตุอาหารที่เฮาเติมเข้าไปนี่หลายส่ำใดเขาเจ้าก็บอกว่าอาจจะกินออกซิเออจะกินนั้น ธาตุ เอ็น หรือไนโตรเจนไนโตรเจนเนี่ย ต้นไม้ต้นหนึ่งภายในหนึ่งปีจะกินถึง หนึ่งกิโลห้าขีดนะครับพี่น้องใส่ไปสามโล กระถิ่มครึ่งหนึ่งเนาะนะครับ มันกินเพียโลห้าขีดเท่านั้นโลหนึ่งกับห้าขีดนะครับไนโตรเจนสำหรับต้นไม้หนึ่งปี ต่อมาก็ ฟอสฟอรัสนะครับอันนี้กินน้อยกินแค่สองขีดพอภายในปีหนึ่ง กับต้นไม้ต้นหนึ่ง บ่ฮอดโลบ่ฮอดเครื่องโลกินสองขีดพอสำหรับฟอสฟอรัสนะครับส่วนเคโพแทสเซียมนะครับพี่น้อง จะกินอยู่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ กินหลายก็ฟอสฟอรัสอยู่เนี่ยนะครับจะจะเห็นว่าสามตัว เอ็น พี เค นี่ธาตุฟอสฟอรัสเป็นธาตุที่พืชต้องการน้อยที่สุดในบรรดาธาตุอาหารหลักนะครับพี่น้องฉะนั้นเมื่อมาเทียบใช่ว่าพี่น้องไปซื้อปุ๋ยมาเนี่ย ปุ๋ยเคมีเนี่ยเช่นสูตร ไอ้ยังก็ล่ะ แปดยี่สี่ยี่สี่หรือเอาเอาสูตรเสมอก็ได้ไม่ต้องเห็นกันเอาท่อๆกันเลยเนี่ยสิบห้าสิบห้าสิบห้านะครับ สิบห้าสิบห้าสิบห้าถ้าเทียบนะครับพี่น้อง ไนโตรเจนเนี่ยพืชเอาไปกิน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง ฟอสฟอรัสคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ศูนย์จุดสอง นะครับโพแทสเซียม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในสิบห้า สิบห้านี่แสดงว่า ฟอสฟอรัสพืชเอาไปกินน้อยสุดนะครับกินบ่ถึงสิบห้ากิโลที่เขาใส่ซ้ำ นะครับพี่น้องกินบ่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่าที่เขาใส่นะครับพี่น้อง <coughs> นะครับฉะนั้นท่านที่ไปเลือกปุ๋ยสูตร ตัวกลางสูงๆหรือเสมอเสมอกันนี้ ก็เท่ากับท่านซื้อ ธาตุอาหารพืชโดยเฉพาะฟอสฟอรัสไปถิ่มซะส่วนหลายนะนะครับ สำหรับธาตุอาหารรองนะครับพี่น้องอันนี้ก็มีอยู่ในธรรมชาติส่วนหนึ่งนะครับ มีอยู่ในธรรมชาติส่วนใหญ่จะมีในจะมีในธรรมชาติเช่นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกของเฮานี่แหละอินทรีย์วัตถุต่างๆที่ย่อยสลายเนี่ย ถ้าพี่น้องจะเติมเข้ามาก็มีพวกปูนขาวยิปซัมแม่นบอกพี่น้องนะครับ พวกหินปูนต่างๆนะครับถึงมีแคลเซียมอยู่โดโลไมต์จังซี่นะครับพี่น้อง สำหรับอาหารเสริมมาเนี่ยนะครับในแต่ละปีนะครับต่อต้นไม้หนึ่งต้นพืชต้องการบ่ถึงขีดเด้พี่น้องนะครับ ต้องการเป็นเพียงมิลลิกรัมเนี่ยบ่เนี่ยนะครับ ต้องการเป็นมิลลิกรัมนะครับเช่น ธาตุยังล่ะ ธาตุเหล็ก ธาตุคลอรีน พืชต้องการแค่สิบมิลลิกรัมภายในหนึ่งปี นะครับ นะครับธาตุทองแดงแมงกานีส สังกะสีพืชต้องการแค่ สามถึงห้ามิลลิกรัมต่อปี จะมีอยู่ธาตุหนึ่งที่พืชต้องการในที่สุดก็คือโมลิบดีนัมต้องการ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิกรัมต่อปีแสดงว่าต้องการเพียงนิดเดียวกระจิตเดียวแต่ว่าหากขาดบ่ได้ถ้าหากขาดธาตุใดธาตุหนึ่งแล้ว การ เจริญเติบโตจะผิดปกติ เพราะว่าธาตุทั้งสิบเจ็ดธาตุนี่มันจะเสริมการทำงานเป็นลักษณะห่วงโซ่คล้ายๆครับไอ้ ฟันเฟืองของเกียร์รถเนี่ยถ้าหากตัวใดตัวหนึ่งบินไปแล้ว นะครับถึงจะบินหน่อยบินหลายอาจารย์น้อยอาจารย์ใหญ่ก็แล้วแต่ละถ้าหากตัวใดตัวหนึ่งสึกไปการทำงานก็จะ <coughs> ผิดปกติทันทีก็คือกันกับธาตุอาหารพืชนะครับแม้ว่าต้องการหน่อยโอ้มันหน่อยไรจะให้มันก็ได้ดอกมันกินหน่อยนึงอะดิบ่ให้ก็ได้ดอกบ่แม่นเนี่ยนะครับต้องได้นะครับ นี่คือลักษณะการกินธาตุอาหารของพืชนะครับพี่น้อง นะครับก็เลยมาบอกพี่น้องฟังว่าการที่ครับพี่น้องเขาจะซื้อปุ๋ยสูตรเสมอเสมอหรือสูตรที่ มีธาตุอาหารสูงๆนั่นนะครับ ตามหลักวิเคราะห์นี่ก็ รู้สึกว่าจะเป็นการสิ้นเปลืองซื่อๆนะครับพี่น้องนะครับจะเป็นการสิ้นเปลืองเปล่าๆนะครับฉะนั้น ต้องใส่ตามความต้องการของพืชเหมาะที่สุดนะครับความต้องการของพืช เฮ็ดจังได๋จังสิฮู้ว่าพืชต้องการปุ๋ยเด้อบัดอยากปุ๋ยเด้ อยากปุ๋ยเด้ บ่มี <laughs> น้องพี่น้องเนาะมันสิบ่ฮ้องจังซี่นะครับไอ้ความต้องการของพืชนี่ก็คือให้พี่น้องสังเกตเอานะครับคือมันมีอยู่สามระยะนั่นเองระยะแรกก็คือระยะเริ่มปลูกเริ่มงอกนี่ละช่วงนี้กำลังเล่งกำลังกินกำลังนอน ระยะที่สองก็คือระยะที่กำลังเจริญเติบโตเต็มที่เตรียมจะออกหมากออกผลกับระยะนี้ก็ ต้องการธาตุอาหารสูงกันกับระยะที่สามระยะเลี้ยงหมากเลี้ยงผลจนกระทั่งแก่ก็ต้องการธาตุอาหารให้กันเพียงแต่ว่าจะต้องการตัวใดหน่อยต้องการตัวใดหลายหลายนะครับก็ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชนะครับพี่น้องนะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชขึ้นอยู่กับระยะนะครับ จังสังเกตเห็นว่าพี่น้องเขาใส่ปุ๋ยเป็นยังจะใส่ปุ๋ยอยู่สามระยะใส่ระยะแรกระยะกลางและระยะระยะสุดท้ายนะครับพี่น้องระยะสุดท้ายอย่างเช่นหน้าเขาเนี่ยเขาจะใส่ก้อนเขาออกดอกสามสิบมื้อก็คือให้มันสะสมธาตุอาหารเพื่อไปอ่าเฮ็ด ไปสร้างดอกนั่นเองนะครับพี่น้องหรือแม้แต่ผลไม้รากไม้นั่นกันนะครับเขาจะใส่ช่วงที่มันจะเริ่มแตกตาดอกหลังจากใส่ปุ๋ยไปปั๊บอีกบ่กี่มื้อบ่กี่เดือนต่อมาก็แตกตาดอกเสียนะบ่แม่นแตกตาดอกแล้วจังไปใส่เด้นะครับอันนั้นบ่บ่ได้ประโยชน์นะครับ นี่คือใส่ตามความต้องการของพืชนะครับพี่น้องนะครับฉะนั้นพี่น้องต้องเข้าใจพืชได้ก่อนจะหาปุ๋ยมาใส่บ่แม่นว่าปุ๋ยยี่ห้อนี้ธาตุอาหารสูงต่ำเขาเลย ได้มาอย่างไรต่ำเข้าไปผู้บางคนใส่เพื่อเพราะให้ไม่ได้กินหลายๆโลดเหลือผลจังว่าอิ่มมาซั่นซึ่งมันก็ เป็นการสิ้นเปลืองเปล่าๆนะพี่น้องเนาะนะครับก็เลยเอามาบอกพี่น้องฟังนะครับ เพื่อให้พี่น้องเขาเลือกซื้อปุ๋ยแต่ว่ามีนักวิชาการเพิ่นแนะนำว่าปุ๋ยที่เหมาะที่สุดกับทุกพืช ก็คือสูตรนี้ได้อพี่น้องเด้อนะครับสูตรที่มีตัวกลางหน่อยๆอย่างเช่น สิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับพี่น้องนะครับ เป็นปุ๋ยที่ใส่ได้ทุกระยะนะครับ ทุกระยะการเจริญเติบโตของพืช นะครับพี่น้องถ้าบ่มี เช่น หา สูตรเสมอบ่ได้หาสูตรอิหยังบ่ได้จังซี่ก็พี่น้องเอาสูตรนี่ละเป็นเป็นสูตรที่ เป็นสูตรที่เหมาะกับทุกระยะของพืชก็คือ ตัวหน้าสูง ตัวกลางต่ำตัวหลังสูง อาจจะเป็นสิบห้า ห้า ยี่สิบ อ่าสิบหก ห้า สิบสี่ อ่าสิบสาม เจ็ด สิบสองยังก็ว่าไป เน้นคือตัวหน้าสูงตัวหลังสูงตัวกลางต่ำกับพ่อนะครับพี่น้องเป็นปุ๋ยที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืช ทุกระยะนะครับอ่ะเอามาบอก เล่าเก้าสิบกันนะครับพี่น้องอารมณ์แห้งขึ้นแห้งขึ้นเอาคลิปนี้คงจะพอพี่พ่อน้องเพียงที่นี่นะครับคลิปหน้า มีอย่างดีๆพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์บ่ได้เอาไม้มากโกงจนครอบเรียน <coughs> ญาติพี่น้องบ่ได้ยิน <coughs> นะครับเอาคลิปนี้เท่านี้แหละพี่น้องสวัสดีครับ